สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นการแนะนำวิธีการเพิ่มไอคอน ของ ช่องที่จะใช้ในการดูช่อง Top News TV นะครับซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ล่าสุดที่เป็นข่าวเกี่ยวกับการเมืองนะครับสำหรับคนที่รักสถาบันนะครับช่อง Top News TV นะครับช่องดูผ่านจานดาวเทียมกล่อง PSI นะครับหรือจะเป็นกล่องอื่นๆนะครับหมายเลขช่อง 77 นะครับช่อง Top News TV นะครับก็ได้มีการเปิดตัวตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นมานะครับหลายๆท่านก็ชื่นชอบนะครับ สำหรับ แฟนๆของ นักจัด รายการนักจัดข่าวนักอ่านข่าวหลายๆท่านหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกนกรัฐวงศ์ตระกูลนะครับคุณธีระคุณปองอัญชลีไพลีรัตน์นะครับหรือจะเป็นคุณสันติสุขนะครับหรือจะเป็น นักข่าวท่านอื่นๆนะครับที่ดังๆกันอยู่นะครับหลายๆท่านเลยนะครับ สำหรับการดูหลายคนดูผ่าน Facebook นะครับแล้วอาจจะเกิดปัญหาสัญญาณกระตุกบ้างนะครับหรือเสียงมีปัญหาบ้างนะครับหรือบางคนดูผ่าน YouTube นะครับเพราะว่าถ้าเป็นการดูผ่าน YouTube เนี่ยถ้าเป็นรายการที่ไม่ได้สดนะครับเขาก็จะไม่ตัดเข้าสดนะครับเพราะฉะนั้น การดูผ่านในส่วนของ เว็บไซต์นะครับ ก็จะทำให้เราดูรายการสด ดูรายการทีวีกันแบบยาวๆนะครับไม่ตัดรายการนะครับไม่ตัดรายการสดอะไรเงี้ยคือไม่ตัดแบ่งช่วงเป็นช่วงรายการนะครับก็คือดูได้ยาวตลอดเหมือนเราดูผ่านทีวีจริงๆนะครับ ถ้าเป็นดูผ่าน YouTube ดูผ่าน Facebook เนี่ยเขาจะมีการตัดสัญญาณ ปล่อยสดเฉพาะช่วงที่เป็นรายการสดนะครับหรือจะเป็น เขาจะไม่มีการอะไรนะปล่อยยาวตลอดอะไรเงี้ยไม่เหมือนทีวีนะครับ เราต้องการที่จะดูแบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะเข้าผ่านเว็บไซต์กันได้เลยนะครับ ซึ่งเว็บไซต์นะครับบนมือถือนะครับสิ่งแรกที่ผมจะแนะนำทุกคนจะต้องมีก่อนนะครับนั่นก็คือเบราว์เซอร์ของ Chrome นะครับ Google Chrome คือตัวนี้นะครับเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ก็คือตัวนี้นะครับที่จะใช้ ตัวนี้นะครับขออภัยเล็บยาวไปนิดนึงนะครับเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ตัวนี้ที่จะใช้ในการเข้าไป ตั้งให้มันมีไอคอนที่หน้าจอมือถือแบบนี้นะครับไอคอนบนหน้าจอมือถือแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปตั้งค่านะครับเพื่อที่จะเวลาเราจะดูนะครับเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ดูช่องรายการของ Top News ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับถ้าของใครไม่มี Google Chrome นะครับหาดูถ้าของใครไม่มี Google Chrome นะครับก็ให้ทำการดาวน์โหลด แอปของ Google Chrome ขึ้นมานะครับเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ขึ้นมา ติดตั้งในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องเข้าไปใน Google Chrome นะครับ กดเข้าไปใน Google Chrome นะครับ นี่คือหน้าตาของ Google Chrome นะครับของบางคนระบบอาจจะถามเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ลองอ่านดูก่อนนะครับ ถ้ายอมรับก็ยอมรับ ถ้าไม่ยอมรับก็ไม่ต้องยอมรับนะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันอาจจะขึ้นหน้าต่างในแบบนี้ หรือหน้าต่างอาจจะเปลี่ยนไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ดูว่ามันเข้าสู่หน้าของ Google แล้วหรือยังนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้อง หลังจากนั้นนะครับเราก็มาพิมพ์ค้นหานะครับ ค้นหาตรงนี้นะครับ ช่องค้นหาหรือพิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราจะต้องค้นหาเป็น Top News นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้น ระบบเว็บไซต์ก็จะให้เราพิมพ์คำว่า Top News นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปครับ ของผมพิมพ์ไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์ Top News TOP นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นโชว์ให้เองอัตโนมัตินะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ถ้าไม่ขึ้นโชว์ก็พิมพ์เต็มๆเข้าไปนะครับ TOP เว้นวรรคหนึ่งครั้ง NEWS นะครับ หรือ Top News นะครับ ก็จะเข้าไปเลยนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ กดเข้าไปครับ ที่ Top News นะครับ หลังจากนั้น Google ก็จะค้นหาที่เป็นในส่วนของ Top News ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ โดยหลักๆจะขึ้น YouTube มาก่อนนะครับ หรือจะเป็น Facebook นะครับ นี่มี Facebook ด้วยนะครับ เรามาดูตรงที่เป็นเว็บไซต์นะครับ เขียนว่า Top News หน้าแรกนะครับ หรือที่ http://www.topnews.co.th นะครับ นี่คือเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปในการชมรายการสดๆ เหมือนเราดูผ่านหน้าจอทีวีนะครับ เหมือนเราดูผ่านหน้าจอทีวีนะครับ http:// นะครับขออภัยนะครับ http://www.topnews.co.th นะครับ หรือจะขึ้นว่า Top News หน้าแรกนะครับ ที่จะใช้ในการเข้าไปดูรายการต่างๆของช่อง Top News นะครับ เป็น ดูกัน เหมือนเราดูหน้าจอทีวีนะครับไม่ตัดรายการนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยที่ Top News หน้าแรกนะครับ เมื่อกดเข้ามาสู่ Top News หน้าแรกปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นหน้าหลักของ Top News นะครับ นี่คือหน้าหลักของ Top News หน้าเว็บไซต์หลักของ Top News นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเว็บไซต์ของ Top News นะครับ เราสามารถกดดูผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ มีการแนะนำรายการข่าวของแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับ ว่ามีข่าวรายการไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ผู้ประกาศข่าวท่านใดคนใดนะครับ ชื่ออะไรนะครับ เป็นการแนะนำ ของ Top News นะครับช่องข่าวนะครับมากมายหลายนักจัด นักรายการข่าวนักอ่านข่าวนะครับหลายๆคนนะครับนี่คือเปิดให้ดูหน้าเว็บไซต์กันก่อนนะครับนี่คือหน้าเว็บไซต์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนสิ่งที่เราจะดูนะครับเลื่อนไปหน้าบนสุดเลยนะครับเมื่อเข้าสู่มา ในหน้าของ Top News นะครับเว็บไซต์ Top News มันจะอยู่ด้านบนสุดเข้ามาปุ๊บก็เจอเลยนะครับเมื่อกี้ผมเลื่อนให้ดูแค่เฉยๆนะครับว่าในหน้าเว็บไซต์ของ Top News นั้นมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ Top News แล้วนะครับท่านจะเห็นว่าตรงนี้เป็นสัญลักษณ์รูป play นะครับรูปสามเหลี่ยมนะครับในการ play เพื่อดูรายการทีวีนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปที่รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วรอสักครู่หนึ่งเพื่อให้ช่องโหลดรายการ
อันนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของ
นะครับ นี่คือรายการทีวีสดๆนะครับที่
องค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เรา
ศาล
ใช
สามารถที่จะดู
่
ซึ่งนัดที่จะ
ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของ
อ่านคำวินิจฉัยเนี่ย ต้นเดือนหน้าเนี่ย
ใช
topnews.co.th
่
นะครับ
ต้นเดือนหน้านี่เกิดศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า
บนโทรศัพท์มือถือ นะครับเราเข้ามาดูได้เลยนะครับ
รัฐสภาไม่มีอำนาจจะมาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
นี่คือรายการสดๆของข่าว
อืม
แบบนี้
มีคมคุณ
ทำไม่ได้
ค่ะ
ก็จบนะฮะ
สันติสุข
จบเหมือนกัน
นะครับแล้วก็
ก็จบก็กลับไปสู่เรื่องของการเอาแล้วจะแก้ยังไงทีนี้
ขออภัยที่จำชื่อนักข่าวผู้หญิงไม่
ค่ะ
นะครับ
ได้นะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ
แต่ตอนนี้สภาเขาสมมติฐานคือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อันนี้ผมขอปิดเสียงนิดนึงนะครับผมขอปิดเสียงข่าวก่อนนะครับ
ใช่
หลังจากนั้นนะครับเราต้องการที่จะตั้งไว้ให้มันอยู่ในหน้าจอมือถือหลักเลยนะครับเป็นไอคอนตั้งอยู่บนหน้าจอเลยนะครับเราก็จะต้องมาดูตรงที่ตรงนี้นะครับตรงที่ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์รูปโหลดนะครับหรือบางเครื่องนะครับเป็น รูปจุดจุด3จุดนะครับจุดแนวตั้ง3จุดนะครับบางเครื่อง นะครับบางเครื่องเป็นรูปจุดจุดแนวตั้ง3จุดตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปโหลดนะครับหรือบางเครื่องจะเป็นสัญลักษณ์รูปจุดจุด3จุดนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับกดเข้าไป ขออภัยนิดนึงนะครับเล็บยาวนิดนึง ขออภัยนะครับมันหลุดมาแล้ว นะครับ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นเมนู ให้เราเลือกนะครับเราดูเมนูที่อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ประมาณด้านล่างนะครับเมนูจะเขียนว่า เพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับคือตัวนี้นะครับตัวนี้เขียนว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับ เพิ่มลงในหน้าจอหลักตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวที่เราจะใช้ในการเพิ่มไปอยู่บนหน้าจอหลักบนโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเพื่อที่จะให้ช่อง Top News นั้นอยู่บนหน้าจอหลักมือถือของเราและเวลากดเข้ามาดูมาชมนะครับจะได้สะดวก รวดเร็วนะครับง่ายดายนะครับกดเข้าไปครับ เมื่อกดเสร็จปุ๊บนะครับ ระบบก็จะถามว่าหน้าเว็บไซต์ก็จะถามว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับ แล้วตรงนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนชื่อแก้ไขชื่อได้นะครับ ผมขอลบหน้าแรกออกนะครับ ให้เหลือแต่ Top News อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ให้เหลือแต่ Top News อย่างเดียว นะครับ จะได้จำง่ายๆนะครับ ลบข้อความหน้าแรกออกนะครับ ให้เหลือแต่ Top News นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดที่เพิ่ม นะครับ เราก็กดที่เพิ่ม เมื่อกดที่เพิ่มปุ๊บนะครับ ก็จะถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับ ให้เรากดที่เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่เพิ่มตรงนี้นะครับ กดที่เพิ่มตรงนี้ เพื่อที่จะเพิ่มไปอยู่หน้าจอหลักนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มหน้า เว็บของ Top News นะครับ ไปอยู่ที่หน้าจอหลักของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เราออกนะครับ กดออกมาสู่หน้าจอหลักนะครับแล้วเราก็เลื่อนหาดูนะครับ เลื่อนหาดูนี่ไงครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว นะครับ นี่คือ Top News นะครับ ที่เราเพิ่มเอาไว้เมื่อกี้นะครับ เราสามารถที่จะย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ กดค้างเอาไว้ และหลังจากนั้นก็เลื่อนย้ายได้นะครับ เลื่อนมาครับ เลื่อนมา ผมเลื่อนมาไว้ที่ตรงนี้นะครับ ผมไว้มาเลื่อนมาดูหน้าแรกตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเวลาผมจะเข้าดูรายการ Top News นะครับ ผมก็กดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลย ไอคอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักนะครับ กดที่ play อย่างเดียวนะครับโอเค
มีรายงานข่าวว่าบริษัทการบินไทยได้ออกข้อบังคับเกี่ยวกับ
นะครับ นี่คือกด ดูช่อง Top News TV นะครับ มีโฆษณามาก็กดออกไปนะครับ นะครับ นี่คือการดูช่อง Top News TV ผ่านเว็บไซต์บนโทรศัพท์มือถือนะครับ www.topnews.co.th นะครับ นะครับ ก็ ยังไงก็ลองดูนะครับ ลอง ติดตั้งกันดูนะครับ ดู เหมือนเราดูหน้าจอทีวีปกตินะครับ ทั้งภาพและเสียงมาไม่กระตุกนะครับ ไหลลื่นเลยนะครับ จากที่ผมทดสอบนะครับ ผมใช้เน็ตเดี๋ยวโฆษณานิดนึง ผมใช้เน็ตของ TOT Mobile นะครับ ความเร็ว 10 เมกะบิต per sec 100 บาทต่อเดือนนะครับ เป็นแบบเติมเงินนะครับ 30 วัน 100 บาท 10 เมกนะครับ ขอโฆษณานิดนึงนะครับ ใครต้องการจะใช้ซิมของ TOT Mobile นะครับ ติดต่อที่ TOT ได้ทุกสาขานะครับ ค่าซิมฟรี จ่ายเฉพาะค่าเน็ตอย่างเดียวนะครับ เป็นแบบระบบเติมเงินนะครับ10 เมก 100 บาท 30 วันนะครับนี่คือวิธีการนะครับที่เราจะต้องเข้ามาตั้งค่า ให้เราสามารถที่จะดูช่อง Top News TV บนมือถือได้แบบไม่กระตุกแบบไม่ตัดรายการนะครับ ดูกันยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ผ่านเว็บไซต์ ขออภัย www.topnew.co.th นะครับ ดูผ่านเว็บไซต์บนมือถือนะครับ แล้วก็การตั้งค่าให้มีเว็บไซต์ไว้บนมือถือนะครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเราออกมานะครับ เวลาเราต้องการที่จะเข้าไปดูไปชมช่อง Top News นะครับ เราก็กดที่ไอคอนของ Top News ที่เราตั้งค่าเอาไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่หน้าแรกของ Top News นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Play นะครับ ก็สามารถที่จะดูช่องทีวี Top News ได้เลยนะครับ วันที่บันทึกคลิปวันนี้นะครับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เพื่อให้กับแฟนๆช่อง Top News ได้อำนวยความสะดวกในการชมช่อง Top News นะครับ ดูผ่านเว็บไซต์ไม่กระตุกนะครับ ภาพและเสียงคมชัดไม่กระตุกแน่นอนนะครับ และแต่เราไม่สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์อะไรต่างๆได้นะครับ เราแค่ดูและฟัง รายการข่าวต่างๆอย่างเดียวนะครับ ผมเปิดทั้งวันนะครับ ของผมเปิดตั้งแต่เช้านะครับ จนกระทั่งค่ำเลยนะครับ ผมสมัครเน็ตแล้ว <laughs> ผมต้องเอาให้คุ้มนะครับ สมัครเน็ตแล้วต้องเอาให้คุ้มเปิดทิ้งไว้อย่างนั้นแหละฟังเสียงนะครับ ไม่ได้ดูภาพก็ฟังเสียงเอาก็ยังดีนะครับ สำหรับช่อง Top News แฟนๆช่อง Top News อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เจ้าไวรัสโคโรนาคือคุณผู้ชมเป็นแบบผมไหมผมรู้สึกว่าทุกวันนี้เดินออกจากบ้านน่ะหลายอย่างมันทำลายชีวิตเราเยอะเหลือเกินนะคุณผู้ช่มครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหาอะไรตอบแทนให้กับตัวเราแล้วก็คนที่เรารักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมครับคือความสบายแบบนี้กับเก้าอี้นวด
ใช่ ใช ใช่ ค่ะ
Wellness Massage Chair
ค่ะ
กับ YH 6600 นั่นเอง
โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชมรุ่นนี้นี่มิ้งบอกเลยว่ามิ้งได้ยินชื่อเสียงมานานเพราะว่าได้ยินว่าขายดีมาก
ครับ ขายดีมาก
แล้วคุณลูกค้าทีวีไดเรกของเราเนี่ยก็ชื่นชอบเพราะว่ารุ่นนี้เหมาะกับทุกคนในครอบครัวค่ะ
ถูกต้องนะครับแล้ว Wellness เนี่ยแบรนด์นี้กับเก้าอี้นวดดูแลความสบายคนไทยมาถึง15 ปีแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่เคยอยากได้อยู่วันนี้โปรโมชั่นดีที่สุดเลยจัดมาให้หน้าจอทีวีแล้วนะครับกับ
ค่ะ
Wellness Massage Chair รุ่นนี้ YH 6600 รับประกัน2ปีเต็มราคาเต็มอยู่ที่
ค่ะ
29,900